มาต่อกัน ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไรเรามาลุ้นกันนะ สัปดาห์แรกของเดือนตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 นะคะ เดือนมิถุนายนนะ ว่าท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงชะตาจะเป็นเช่นไรนะคะ โชคดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ แต่เรื่องสุขภาพก็ต้อง ระวัง ตัวเองนิดนึงนะ เกี่ยวกับปวดหลังปวดเอวนะคะ ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ จะได้ข่าวดีเรื่องการงานและการเงินนะคะ เจ้านายใจดีนะคะเนี่ย เจ้านายใจดีนะคะเนี่ย ตำแหน่งพ่อก็โอเค พ่อแข็งแรงการเงินมั่นคงนะ ตำแหน่งแฟน แฟนได้ตังค์นะคะ แฟนจะได้เงินก้อนจากการทำงานงานเสริมนะคะ เงินที่ต้องได้มีส่วนแบ่งในการทำงานที่มีหุ้นส่วนนะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะ ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าท่านนะคะ จะมีงานเสริมงานออนไลน์ไม่ต่ำกว่า3งานนะคะ หรือไม่ก็อย่าเบื่องานนะ เพราะว่างานจะเข้าเยอะนะคะ คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ช่วงวันที่ 11 นะคะ 10 11 ท่านจะมีงานเสริมตำแหน่งบ้านดีมากนะคะ เห็นไหมอยู่บ้านก็ได้ตังค์นะคะ เจ้าที่เจ้าทางให้โชคนะคะ ตำแหน่งบ้านให้โชค อยู่บ้านก็ได้ตังค์คนวันเสาร์ดวงดีมากๆเลยนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพตัวเองนะ ปวดหลังคอบ่าไหล่นะ จะได้งานเสริมนะคะ ใครที่เหมาะที่สุดคือท่าน ที่ทำงานออนไลน์นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ถ้ายังโสดอยู่นะ จะได้เจอคนถูกใจนะ ในสายงานนะ จะได้ข่าวดีเรื่องการเงินด้วยนะคะ คนใกล้ตัวคนที่เรารักนะคะ จะเอา ความสุขเอาโชคเอาลาภมาให้ด้วยนะคะ หรือจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะคะ จะมีคนเอาของกินของฝากมาหานะคะ เห็นไหมอัศวินขี่ม้าขาวเอาของกินของฝาก เอาความสุข จะได้ข่าวดีหลายเรื่องนะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านเป็นคนที่มีสติปัญญานะคะ ถ้าเป็นนายคนก็รู้จักใช้คนนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านที่ดีนะคะ ดูแลครอบครัวดีมากนะคะ ช่วงนี้แฟนก็เกรงใจนะคะ แฟนเกรงใจให้เงินให้ทองสำหรับคนที่ มีครอบครัวแล้วนะ การเงินมั่นคงนะคะ สัปดาห์นี้นะ เจ้านายเอ็นดูเมตตานะคะ ปรึกษาได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องเงินนะ ตำแหน่งเจ้านายนะคะ เจ้าตัวเป็นคนรักษา พิทักษ์ความยุติธรรมด้วยนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่ง ท่านที่เกิดในวันเสาร์เป็นห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพนะคะ นอกนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลย ท่านที่เกิดในวันเสาร์สัปดาห์นี้ดวงดี ดวงดีมากเลยถ้าให้คะแนนนะคะ ถือว่า 90% นะ ทั้งการเงินการงานและความรัก ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ปวดคอหลังบ่าไหล่นะคะ ท่านจะได้งานเสริม อาจจะได้ติดต่อดีลงานกับต่างประเทศด้วยนะ ท่านที่เกิดที่ทำงานกับต่างประเทศนะ แต่ว่าท่านที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะได้งานเสริมนะคะ งานเสริมงานแบบมาแบบ กระทันหันเหมาะสำหรับท่านที่ทำงานออนไลน์มากๆ การเงินมั่นคงนะ อุ้ยน้อมรับนะจ๊ะน้อมรับใครผ่านมาน้อมรับนะจ๊ะอาจจะเป็นดวงของท่านก็ได้นะ ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เป็นการเริ่มต้นเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่5เลยนะจ๊ะวันที่5 6 7เนี่ยดีเรื่องการเงินการงานเลยนะคะ8นะคะ8ให้ระวังความคิดนะคะ9นะคะ9นี่เงิน10 11เงินกับงานอย่างเดียวเลยค่ะท่านนะคะ ว้าวนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ไพ่แม่นยำขอให้ไพ่ออกมาดีอย่างที่ขอให้ชีวิตของคุณเจอสิ่งดีๆอย่างที่ไพ่บอกนะเพราะว่าไพ่บอกว่าคุณจะได้งานเสริมจะมีเงินก้อนนะขอให้สมหวังนะท่านที่เกิดในวันเสาร์นะจ๊ะสวัสดีค่ะ